สวัสดีครับวันนี้เซลกอฟก็จะพามาชม KLX230 Standard คันนี้นะครับ นี่ครับเบอร์ 99 นะครับเอกน้ำดำนะครับจากชุมพรหลังสวนของเรานะครับ อันนี้ก็ชุมพรก็จัดไปหลายคันแล้วครับ เปลี่ยนยางพร้อมลุยนะครับพร้อมชุดแต่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น KLX230 Standard นะครับ 230 คันนี้นะครับแต่งอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะ มาไล่ดูจากด้านหน้าไปเลยนะครับ ตรงล้อหน้านะครับก็ไม่ได้ทำสีนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนแค่ยางหน้ายางหลังนะครับ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นชุดสติกเกอร์นะครับ ชุดสติกเกอร์ตัวนี้จะเป็น 3M นะครับเคลือบเงา ไล่ขึ้นมาอีกก็จะเป็นตัว หน้ากากหน้านะครับของ CF 450 นะครับ ไล่ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาแฮนด์ยกสูง นะครับพร้อมด้วยแฮนด์อ้วนนะครับ มีนวมแฮนด์ให้ด้วยนะครับ ไล่ออกมาตรง ด้านหน้าก็จะเป็นการ์ดแฮนด์นะครับการ์ดแฮนด์สีดำสองข้างซ้ายขวานะครับ มาไล่ลงมาตรงเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ก็จะมีครอบเครื่องนะครับ ครอบเครื่องตัวนี้นะฮะ ครอบเครื่องแล้วก็มีการ์ดแข้งนะครับการ์ดแข้งจะเป็นอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ ท่อสูตรเต็มใบนะครับปลายสีดำมีตัวอุด EGR ให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็มีเพิ่ม ใส่ตัวตั้งรอบเดินเบาอีกนิดนึงนะครับตรงนู้นนะฮะแล้วก็จะมีตัว การ์ดเฟรมนะครับ ล้อหลังก็เปลี่ยนยางนะครับตัวนี้เป็นตัว KLX 230 Standard นะครับ ราคาเงินสดนะครับตัวนี้อยู่ที่ 121,300 บาทนะครับ ตอนนี้ก็พอมีโปรโมชั่นอยู่ครับถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ทักมาคุยกันได้นะครับ มาดูถึงตัวเรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็มีตัว กิโลเมตร นาฬิกา นะครับ ม่านวัดตัวน้ำมันนะครับเลขไมล์ นะครับตัวนี้สามารถจับทริปได้ด้วยนะครับทริป A ทริป B นะครับ กดรีเซ็ตก็กดค้างไว้ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตำแหน่งไฟเกียร์ว่างนะครับไฟเครื่องยนต์ ตัวนี้ก็สามารถใส่เรือนไมล์เดิมได้นะครับจะเป็น หน้า CF450 นะครับ นี่ครับเท่ไปเลยนะครับไล่ดูเรื่อยๆนะครับ โอเคตัวนี้ก็ใช้เวลาแต่งประมาณ 2-3 วันนะครับเสร็จ สติกเกอร์นี่ติดทั้งคันนะครับ สติกเกอร์เงา วิบับครับ Facebook วิบากหลังสวนนะครับเบอร์ 99เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทให้ดูนะครับเสียงจะประมาณไหนเปิดกุญแจก่อน กดสตาร์ทนะครับ นี่ครับรอบเครื่องยนต์ก็จะเบาๆนะฮะ ตัวนี้เพราะเราใส่ตัวตั้งรอบเดินเบาแล้วนะครับ โอเคนะครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับอยากได้นะครับชุดแต่งนะครับหรืออยากได้รถนะครับสามารถติดต่อหาเราได้ที่Facebook นะครับ KawasakiPhetchabun นะครับ All Motor Sport นะครับท่านใดที่ติดตามเราในช่อง YouTube นะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือสามารถโทรมาหาเราได้เลยนะครับเรามีเซลล์นะครับคอยให้คำปรึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจัดไฟแนนซ์นะครับหรือว่า รถนะครับอยากได้ตัวไหนนะครับก็ติดต่อหาเราได้นะครับ โอเคเดี๋ยวถ้ามีตัวใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาถ่ายรีวิวให้ชมกันอีกนะครับ วันนี้ก็ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe ให้กับเพจของเราด้วยนะครับท่านใดติดตาม YouTube ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ